สำหรับคลิปนี้จะมาสรุปข่าววัยรุ่นป่วนวงประถมบันเทิงศิลป์ขณะไปแสดงงานท้าวสุรนารีที่อำเภอหนองมูลมากจังหวัดนครราชสีมา เรื่องราวเป็นยังไงมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ก็ตามที่ข่าวหลายสำนักได้เสนอข่าววัยรุ่นป่วนเวทีประถมบันเทิงศิลป์ ขณะไปแสดงที่งานท้าวสุรนารีอำเภอหนองมูลมากจังหวัดนครราชสีมา ใครที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังจะเอามาสรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งเรื่องมีอยู่ว่าวันที่ 31 มีนาคม 2565 วงประถมบันเทิงศิลป์ไปแสดงที่งานท้าวสุรนารีที่อำเภอหนองมูลมากจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 เป็นงานแรกของปีของจังหวัดนครราชสีมาหลังจากไม่มี หมอลำมาแสดงในพื้นที่เลย 2 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด -19 งานนี้เป็นงานแรกที่มีวงหมอลำเข้ามาแสดงในพื้นที่ก็มีประชาชนเข้ามารับชมรับฟังหมอลำเป็นจำนวนมากช่วงที่มีการแสดงมีวัยรุ่น ขึ้นมาบนเวทีทางวงจึงสั่งให้หยุด
การแสดง
วงและก็เชิญวัยรุ่น2คนลงจากเวที สร้างความไม่พอใจให้วัยรุ่นดังกล่าวเขวี้ยงขวดขึ้นมาบนเวทีเกือบจะถูกศิลปินที่กำลังแสดงอยู่ ยังไม่พอแค่นั้นวัยรุ่นดังกล่าวยังบุกเข้าไปหลังเวทีทางวงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยภายในงานให้เข้าไป
ควบคุมวัยรุ่นดังกล่าว
รุ่นที่ก่อเหตุออกไปจากหลังเวทีเรื่องนี้ก็สร้างความเสียหายแก่คณะวงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์และคนที่เข้ามาในงานไม่สามารถจะดูหมอลำต่อไปได้แต่ทางหัวหน้าวงประถมบันเทิงศิลป์ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุจึงไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้แต่ไม่รู้ว่าทรัพย์สินของทางวงจะเสียหายขนาดไหนเป็นการคุกคาม ศิลปินที่เข้ามาแสดงในงานเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดในวงหมอลำไม่ว่าแสดงที่ไหน มันของคู่กันงานเทศกาลกับคนที่ขาดสติเข้ามาป่วนในงานเหตุการณ์นี้มันลุกลามบานปลายจนถึงกับ บุกขึ้นไปบนเวทีและก็หลังเวที ด้วยเหตุที่วงประถมบันเทิงศิลป์มีงานในเดือนเมษายนและช่วงนี้มีงานแสดงที่กรุงเทพมหานครจึง ทำให้หัวหน้าวงไม่มีเวลาที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีคือเรื่องแบบนี้ถ้าเรามาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต้องทำมาหากินกัน การทำงานของคณะหมอลำก็ต้องแข่งกับเวลาช่วงนี้ที่ให้เปิดการแสดงได้ เป็นกำลังใจให้หัวหน้าน้อยแห่งวงประถมบันเทิงศิลป์จากที่เกิดเหตุการณ์นี้กับ วงการหมอลำหวังว่างานต่อไปคงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ